พะยะมันตะระโต ชาตัง ตังชะโน นาวะ พุชชะติ คนโลภไม่รู้ทันว่าความโลภนั้นเป็นภัยที่เกิดขึ้นภายใน พุทธศาสนสุภาษิต นิทานชาดกเรื่องพ่อค้าโลภมาก มหาวานิชชาดก ที่มาหนังสือธรรมนิทานชาดกจากพระไตรปิฎกพระเจ้าห้าร้อยชาติ พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพ่อค้าแห่งเมืองพาราณสี ได้พาพ่อค้าที่มาจากถิ่นต่างๆประมาณห้าร้อยคน เกวียนห้าร้อยเล่มไปขายสินค้าต่างเมือง โดยมีพระโพธิสัตว์เป็นหัวหน้าคณะ เกิดการผิดพลาดในขณะเดินทาง เดินหลงเข้าไปในถิ่นกันดาร ต่อมาทุกคนต่างก็ดีใจที่ได้พบต้นไทรใหญ่ที่สามารถให้ความร่มเย็นแก่คนจำนวนห้าร้อยคนได้อย่างทั่วถึง จึงชวนกันหยุดพักที่นั่นเสียก่อน ปล่อยโคออกจากเกวียน นั่งพักกันอย่างสำราญสบายใจ ต้นไทรขยาดขนาดใหญ่นี้มีพญานาคอาศัยอยู่จำนวนมาก พวกพญานาคเห็นเหล่าพ่อค้าเดินทางมาอย่างเหน็ดเหนื่อย เกิดความสงสาร คิดจะดลบันดาลให้ความสุขแก่พ่อค้าอย่างเต็มที่ พอนั่งคลายเหนื่อยสักพัก พ่อค้าจึงชวนกันตัดกิ่งไทร หวังจะดื่มน้ำ พอพวกค้าตัดกิ่งไทรทางทิศตะวันออก พญานาคก็ดลบันดาลให้น้ำไหลออกมาอย่างมากมาย พวกพ่อค้าต่างก็ดื่มและกรอกเก็บไว้เพื่อการเดินทางอีกต่อไป พ่อค้าเห็นเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้น ก็ลองตัดดูทิศทางทิศใต้ พอตัดเสร็จ ผลไม้ก็ไหลพลั่งพลูออกมา ด้วยอำนาจของพญานาค พ่อค้าเห็นดังนั้น แล้วไม่พอใจ ตัดทางด้านทิศตะวันตกและทิศเหนืออีก ทิศตะวันตกทันใดที่ตัดขาด ก็มีหญิงสาวมาบำเรอความสุขให้กับพ่อค้าทั้งหมดอย่างเต็มที่ ยกเว้นพระโพธิสัตว์ เพราะทรงไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้ พวกพ่อค้าต่างก็กำเริบเสิบสาน ไม่รู้จักคำว่าพอ พวกเขายังคุยกันว่า เราตัดต้นไม้แค่สี่ทิศ มีของวิเศษอย่างที่คิดไม่ถึงตั้งมากมาย แต่คิดดูสิ ถ้าเราโค่นล้มทั้งต้น มันจะมีค่ามหาศาลขนาดไหน มีเพียงพระโพธิสัตว์ผู้เดียวที่ไม่เห็นด้วย จึงกล่าวเตือนเหล่าพ่อค้าว่า นอกจากที่เรามาอาศัยร่มเงาต้นไทรพักผ่อนแล้ว เรายังได้ทรัพย์สมบัติกลับไปด้วย เหตุใดพวกเจ้าไม่ทำคุณตอบ แต่กลับจะพากันทำลาย พวกพ่อค้าไม่ฟังเสียง ต่างช่วยกันขุดโค่นต้นไทรอย่างแข็งขัน ไม่สนใจคำตักเตือนแต่อย่างใด พญานาคเห็นความโลภของพ่อค้า จึงสั่งบริวารฆ่าพ่อค้าจนหมดสิ้น เหลือเพียงแต่หัวหน้าพ่อค้าที่เป็นพระโพธิสัตว์ผู้เดียวเท่านั้น เพราะเป็นคนดีมีศีลธรรม สุดท้ายแล้วทรัพย์สมบัติก็ตกเป็นของหัวหน้าพ่อค้าแต่เพียงผู้เดียว ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากลาภหาย ความไม่รู้จักพอนำไปสู่หายนะ ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ฟังนิทานจบไปแล้ว ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไร กรุณานะคะ ขอความเห็นจากท่านผู้ฟังทั้งหลายนะคะ ลงความเห็นว่าคลิปของเราดีมีประโยชน์ไหมนะคะ แล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรกับนิทานนี้ มีประสบการณ์ เคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมนะคะ อาจจะไม่ใช่เหตุการณ์แบบเดียวกัน แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงกันค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยค่ะ การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ